โอเคเพื่อนครับก็โหสลามสลามสลามมาเอ้ย พร้อมกันครับเพื่อนๆสลามมาเอ้ยมาแอนเดอร์ปาไซเวนสลามครับ แล้วขอสลามไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮลิเช่นเคยนะครับในช่องของ Rich and Josh อย่าทำกูเด้อนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด เอ่อ ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆทาง X Twitter ของเฮียกันด้วยนะครับเราอยู่หน้าเกมของ Duck Hunter บ้างครับเรามายิงเป็ดกันมา คลิปนี้ลงทางบ้าน X นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับไปอยู่บ้านแดงแสดงว่าช่องปลอมดูดคลิปไปลงนะ ทุนค่อนข้างเยอะนิดนึงเพื่อนครับเป็นทุนต่อเนื่องจากเกม ไอ เค เกม ไอ เค ที่เราไปเล่นที่บ้านแดงมานะครับ มา ลุยกันเลย สี่สิบ ช่วงนี้เฮียรู้สึกว่าเฮียเล่น No Limit สนุกกว่า พี จี เยอะบอกเลย ยังพอได้ลุ้นนะครับ No Limit เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า No Limit No Limit ซัลลาซัลลา เป็นไง ไร้สาระล้วนๆ <laughs> จัดไปดอกนี้ สองหมื่นสี่พัน บ้างครับกับเป็นสี่สิบ เฮ้ยติดคูณมาก่อนสวย อืม หวายเชื่อม สวยงาม ด้านหลังมีคูณแบบนี้นะครับเพราะว่า เอ่อคูณมันก็จะอยู่จนข้างใน free spin เลยนะ มา อย่าว่าวเด้ออย่าว่าวเด้อคุณผู้หญิง ไม่ลง กระป๋องหลายๆยังไงอะไรต่อ หนัก เฮ้ย ปันเพลปันเพลวายเชื่อมดอกนี้ปาง ปาง วายเชื่อม ปาง คูณเริ่มเยอะ ระเบิดสองอันสวย วายเชื่อมโอ้โหไม่ติดลายว่ะแต่ตอนนี้ตัวคูณเริ่มเยอะนะครับ สวยเอ็กซ์เวดอกนี้ตัวคูณแน่นเลยว่ะมีช่องคูณพันแล้วโออาเอออา โอมาโอเอออาเอ้ยอุ้ยแสนกว่า เออแปดเอออย่าเราเออแปดแปดเออแปดเออไหนไหนไหนแปดเออแปดเออแปดเออแบบอะไรต่อไหนไอ้เคเคขี้แปดเออเคแปดเคแปด เหี้ยแม่งได้แรง เฮ้ยอย่าว่าบทขออีกสักช็อตได้ไหม อีกที โอ้โหว่ารัวเลยมี extra spin ให้กูกดไหม มีไหมมีโอ้โหแม่งสี่หมื่นหกใครจะบ้าไปกดวะ ไม่เอา รู้เรื่องบอกเลย แค่นี้แหละดอกเดียวจบพอเลิกจบเลิกเลิกแล้วเลิกแล้วไม่เล่นเลิก โอ้โห บอกเลยว่าฟอร์มจอร์ดโดดเด่นกับ No Limit ซ่อนลาช่วงนี้นะ จอดโดดเด่นกับ No Limit ซ่อนลาสุดๆ เราไปลุ้นอันนี้กันดีกว่ามาเพื่อนๆครับโหมดนี้ สามพัน เท่าเนี่ยมา จัดให้ เบาๆเลย สามพัน ตูมมีอะไรไหม นั่นไงซึมเลยมึง อาสวยอาสวย ยังไงไรต่อ โอ้โหแม่งถ้าเข้า free spin นะ แม่งเอ้ยขาด scatter ไปตัวเดียวถ้าเข้า free spin หมายความว่าตัวคูณข้างหลังนี่คือเท่านี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นเริ่มใหม่เลยนะ อันนี้ไม่เกลือนะครับกำไรมานิดนึง มา bet ต่ำสุดไปเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วเกมมันน่าจะให้เรายากแล้วแหละเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้มาค่อนข้างหนักเลยนะ อ่ะ ผาง ต่อไหม ใคร ผาง scatter สองตัวปะ โอ้โหก็ โอ้โหกำไรเจ็ดสิบสอง เวน แน่นๆหน่อยดี ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้านะอย่าเข้านะ bet หนึ่งไม่เอา อย่าเด้อ กูว่าเข้าแน่เลยวะ กูว่าเข้าแน่ๆ ไม่เข้า ขยับขึ้นไป bet สองหกพัน ฮึบ อุ้ยนี่ไงสามพันกว่า ระเบิดต่อไหม ไม่ต่อวะ เอาอีกกดหนึ่งพอแล้วนะครับไป เจ๋งว่ะ นั่นไงพอเลยพอเลย มันน่าจะมายากอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้จบเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปต่อคลิปอื่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆทาง X Twitter ของเฮียกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ไปแล้วบายจู